สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสารคามบ้านทุ่งนะครับวันนี้ ผมโจ้นะครับ จะมา ดี ไอ วาย ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำที่อยู่ในตู้ หยอดเหรียญนะครับ ซึ่ง ตู้บางบางทีอุปกรณ์บางตัวมันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับก็ มีบางอย่างที่ใช้ได้นะครับ อย่างเช่นปั๊มน้ำนะครับก็จะลองเอาไป ดัดแปลงดูนะครับว่าจะสามารถ ทำเป็นปั๊มน้ำ พ่นปุ๋ย ปุ๋ยทางน้ำทางใบได้หรือไม่นะครับ พอดีผมจะทดลองปลูก มันสำปะหลังนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปลอง ทำเป็นเครื่องปั๊มน้ำ สำหรับพ่นปุ๋ยนะครับ โดยทั่วไปนะครับก็จะมีขายอยู่นะครับก็ ท้องตลาดอยู่ที่เฉพาะตัวเครื่องนะครับประมาณ เก้าร้อยนะครับถ้าพร้อมอุปกรณ์เบ็ดเสร็จนะครับก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ผมได้มาจาก ตู้น้ำนะครับก็คือปั๊มน้ำตัวนี้นะ นี่นะครับ ปั๊มตัวนี้ ใช้ไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับก็ ตัวของมันก็จะมีหม้อแปลงมาด้วยนะครับ เป็นหม้อแปลงมากับปั๊มน้ำคู่กันนะครับ หม้อแปลงตัวนี้จะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่าการเกษตรนะครับเราต้องเอาไป ในพื้นที่ที่มันไม่มีไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ต้องมีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟแปลงไฟจากแบตเตอรี่นะครับอันนี้ทำกับแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาหลายปีแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับเก็บไว้ ก็จะแปลงไฟจากแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ เป็นไฟ กระแสสลับนะครับก็คือสามารถใช้กับ ที่ ชาร์จไฟ ใช้กับพวกโน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์ที่ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ จะแปลงโดยเอาการให้มันผ่านตัวนี้นะครับ แปลงจากสิบสองโวลต์ เข้าตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับกระแสสลับจากกระแสตรงไปกระแสสลับก่อนนะครับ ก็จะออกมาเป็น เอาพุตมาเป็นตัวนี้ นะครับ ไอ้ตัวนี้เอาพุตมันจะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ แปลงออกมาเป็น ยี่สิบสี่โวลต์ก็จะเข้าปั๊มน้ำตัวนี้นะครับซึ่งเราดัดแปลงมา ต้องมีสองตัวนี้นะครับ เพราะว่า บางรุ่นบางยี่ห้อ ก็ขึ้นกับปั๊มน้ำปั๊มน้ำนะครับเราจะใช้ ต้องดูคุณสมบัติของมันด้วยนะครับว่า ถือถ้าเราถ้าเรามีปั๊มน้ำแล้วนะครับแต่เราไม่มีสองตัวนี้นะครับ เราก็ไปซื้อตัวแปลงไฟได้เหมือนกัน หรือเราจะต่อตรงก็ได้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ทั่วไปก็สิบสองโวลต์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้บังเอิญมันเป็นยี่สิบสี่โวลต์ อ่าอันนี้ก็คือการนำของเก่านะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ซื้อไว้นานแล้ว อันนี้ก็เป็นของเดิมที่มากับเครื่องนะครับ เป็นการแปลงให้มัน ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อนะครับ แต่ถ้าแนะนำนะครับก็คือปั๊มน้ำบางคนจะจะซื้อมาที่สิบสองโวลต์นะครับ ไม่ต้องมีการแปลง แปลงไฟเหมือนตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไป การชมกันต่อนะครับ ซึ่ง อ่าเริ่มจากหม้อแปลงก่อนนะครับแปลงตัวนี้นะครับมันก็จะมาอย่างนี้นะฮะ มันจะไม่มีปลั๊กไฟ ตอนนี้ผมก็จะเอา ผมมีสาย ที่ชาร์จโทรศัพท์รุ่นเก่านะครับ ผมจะใช้แค่หัวตัวนี้นะครับ ทำการแกะออก แกะมาก็จะมีตัวนี้ดึงออกมาเลยนะครับ ด้านในก็จะมีเขี้ยวตัวนี้ ก็จะใช้หัวแรงนะครับ หัวแรงทำการ บัดกรีนะครับบัดกรี ให้มันติดกัน ก็จะได้ปลั๊กโดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับก็ดัดแปลงเอานะครับ เพราะจะมาเสียบกับตัวนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ย นี่ ก็ถ้าไปซื้อก็ไม่กี่ตังค์ครับแต่ว่าไม่อยากซื้อครับมันมีเยอะอยู่แล้วนะ หัวประเภทนี้นะ เดี๋ยวจะบัดกรีกันดูนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ ก็เป็นรุ่นเก่าซื้อนานหลายปีแล้วตัวนี้ก็ อย่างต่ำก็สิบยี่สิบปีนะครับใช้มา ใช้บ้างไม่ใช้บ้างครับ ก็เก็บไว้ แต่แรงดีนะครับร้อน หัวแรง อ่ะเดี๋ยวไปเอาให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ ต้องมีปลั๊กอย่างดีนะครับปลั๊กเกี่ยวก่อน ตัวนี้ผมแก่แล้วนะครับ ชุดนี้เราก็ไม่ใช้นะครับ ก็เก็บเอาไว้อยากทำอย่างอื่นครับใช้ไป แต่ใช้ตัวนี้อย่างเดียว บางยี่ห้อก็จะไม่มีน็อตนะวันนี้ไอ้ตัวนี้เรามีน็อตดีก็ ขันออกได้ ก็ใส่สายไฟเข้าไปตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ นี่บัตรกีติดเรียบร้อย ก็ ปิดฝาเลย นี้ไม่ช็อตแน่นอนนะเพราะว่าขั้วห่างกัน ได้แล้วนะครับ ก็ ประหยัดตังค์ได้อีกนะครับ ประมาณสิบบาท เราไม่ต้องไปซื้อปลั๊กไฟนะ นี่นะครับ เอาสายเก่าออกแล้วก็เอาสายใหม่เข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ เสียบได้ใช้งานได้ เดี๋ยวจะลองเทสดู แต่ใหญ่นิดนึงนะไม่เป็นไรเราเสียบเดียวตอนนี้มันไม่ใช้ เดี๋ยวลองเอาแบตเตอรี่มาต่อ เชื่อมดูนะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปครับ มาดูกันครับตอนนี้ ที่เราได้นะก็คือ ตัวแปลงไฟนะครับจาก สิบสองโวลต์นะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับ แล้วนี่ตัวแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบโวลต์เป็น ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เป็นไฟกระแสตรง ดี ซี ก็ชุดของมันนะครับเพราะว่า อันนี้ไม่สามารถที่จะต่อกับแบตเตอรี่โดยตรงได้แต่เผอิญว่ามีหัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นหัวแบตเตอรี่ เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่มาลองดูว่าปั๊มตัวนี้จะใช้ได้ไหมนะครับเอาไปใช้นอกพื้นที่นะครับที่ ใช้ในการพ่นปุ๋ยทางใบ นะครับ เป็นการดัดแปลงเอาของที่มีอยู่นะครับมา ใช้งานตอนนี้ยังไม่ได้เสียเงินสักบาทนะครับ นี่ของเก่าของเก่าของเก่ามาเลยนะ โอเคครับแบตเตอรี่ก็ของเก่าไปดู แต่ตัวที่มันใช้งานได้นะครับ ครับมาดูต่อนะครับอันนี้ ขั้นตอนเชื่อมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับอันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกโครงใส่ ปั๊ม พ่น ปุ๋ยนะครับ ที่ดัดแปลงขึ้น ก็ทำมาจากเหล็กครับเหล็กนิ้วเอาเหล็กที่เหลือนะครับ มีการต่อด้วยนะครับเหล็กที่เหลือจากการใช้งานนะครับ มีขนาดกว้างยาว ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ สูงจากพื้นนี่มีขาห้าเซนนะครับ กว้างยาวห้า สามสิบเซน เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์นี่นะครับ เป็นตัวหม้อแปลงนะครับ สองตัว แล้วก็ปั๊มน้ำ พอดีผมลอง จ้ำกับแบตนะครับมันแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับไม่มีไฟนะครับต้อง อ่าต้องไปชาร์จก่อนนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวใส่เข้าไปใน โครงเหล็กนี้เลยนะครับเพื่อง่ายต่อการขนย้ายนะครับ เดี๋ยวประกอบกันเลยนะครับเดี๋ยวประกอบ เสร็จแล้วมาดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าแบตนี้ต้องไปชาร์จก่อน